สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่น่าติดตามมากเรื่องหนึ่งเลยนะคะ คือแผนของกองทัพบกไทยในการจัดหาปืนใหญ่ลากจูงรุ่นใหม่ ขนาด 155 มิลค่ะ ซึ่งจะมาแทนที่รุ่นเก่าที่ก็รับใช้ชาติมานานมากแล้ว พอเราลงไปดูในรายละเอียดแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่การซื้อของใหม่มาแทนของเก่าเฉยๆ แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดในสนามรบไปเลย วันนี้เราจะมาคุยกันค่ะว่าทำไมต้องเปลี่ยน แล้วตัวเลือกที่มีอยู่มันน่าสนใจยังไง และทำไมการตัดสินใจครั้งนี้ มันมีอะไรมากกว่าแค่สเปคในกระดาษ
ใช่เลยครับ เรื่องนี้น่าสนใจมากตรงที่มันสะท้อนภาพใหญ่ของสงครามยุคใหม่ได้ชัดเจนเลย คือการเลือกปืนใหญ่สักกระบอกเนี่ย มันไม่ได้จบแค่ว่ายิงไกลไหม แรงหรือเปล่า แต่มันโยงไปถึงเรื่องวัสดุศาสตร์ ระบบดิจิทัล การส่งกำลังบำรุง ไปจนถึงเรื่องการวางตำแหน่งของประเทศบนเวทีโลกเลยด้วยซ้ำครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการมาถอดรหัสปัจจัยต่างๆ ที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจครั้งสำคัญนี้ของกองทัพกันครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่จุดเริ่มต้นกันก่อนเลยดีกว่า ปืนใหญ่ที่กองทัพบกใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ M198 จากสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็ถือว่าเป็นของดีมากในยุคนั้นนะคะ แต่จากข้อมูลที่เราดูกันมาทั้งหมด ปัญหาใหญ่ที่สุดของมันในยุคนี้เลยก็คือน้ำหนักค่ะ
ครับ หนักมาก
ใช่ค่ะ มันหนักมาก หนักเกือบ 7 ตัน การจะลากไปไหนมาไหนในสนามรบที่ทุกอย่างต้องเร็วไปหมดนี่ เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ
เป็นเรื่องใหญ่มากครับ ต้องเข้าใจก่อนว่า M198 เนี่ยเขาออกแบบมาในยุคสงครามเย็น ตอนนั้นยุทธวิธีคือการตั้งแนวรับที่มั่นคง ปืนใหญ่วางอยู่ข้างหลัง แล้วก็ยิงสนับสนุนไปเรื่อยๆ ความคล่องตัวยังไม่ใช่หัวใจหลักขนาดนั้น แต่สมัยนี้ โอ้โห สนามรบมันเปลี่ยนไปหมดแล้วครับ ทุกอย่างถูกตรวจจับได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะด้วยเรดาร์หรือโดรน การอยู่นิ่ง ๆ ที่เดิมนานเกินไป ก็เท่ากับรอวันโดนยิงสวนกลับมานั่นแหละครับ น้ำหนัก 7 ตันของ M198 ก็เลยทำให้การเคลื่อนย้ายแต่ละครั้งเป็นภารกิจใหญ่เลย ต้องใช้รถบรรทุกคันใหญ่ ๆ ถนนก็ต้องดีพอสมควร ซึ่งมันไม่ตอบโจทย์ความเร็วแล้วครับ
อ๋อ พอจะเห็นภาพเลยค่ะว่าทำไมน้ำหนักถึงเป็นปัญหาขนาดนี้ แต่การจะลดน้ำหนักปืนใหญ่ลงมาเกือบครึ่ง เหลือเป้าที่ประมาณ 4.5 ตันเนี่ย ฟังดูเหมือนเรื่องมหัศจรรย์เลยนะคะทำยังไงไม่ให้มันพังคะ เวลาที่ยิงลูกกระสุนหนักๆออกไป มันไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนไปใช้วัสดุเบาๆอย่างพลาสติกได้นี่นา เทคโนโลยีเบื้องหลังมันคืออะไรกันแน่คะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ นี่คือจุดที่นวัตกรรมเข้ามามีบทบาทสำคัญเลย การที่เราเห็นปืนใหญ่ยุคใหม่มันเบาลงได้ขนาดนี้ เป็นเพราะการปฏิวัติวัสดุศาสตร์เลยครับ จากเดิมที่ใช้แต่เหล็กกล้าล้วนๆ ซึ่งทนทานแต่ก็หนักมาก ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาใช้วัสดุผสมที่ซับซ้อนขึ้นเยอะ ในหลาย ๆ ส่วนประกอบอาจจะมีการใช้ โลหะผสมไทเทเนียม หรืออลูมิเนียมอลลอยเกรดเดียวกับที่ใช้ในอุตสาหกรรมอากาศยานเลย ซึ่งมันให้ความแข็งแรงทนทานต่อแรงมหาศาลตอนยิงได้ แต่มีน้ำหนักเบากว่าเหล็กเยอะมาก พูดง่ายๆก็คือ มันคือการนำเทคโนโลยีจากเครื่องบินรบ หรือรถถังสมัยใหม่ มาประยุกต์ใช้กับปืนใหญ่นั่นเองครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเปลี่ยนจากรถยนต์ที่ตัวถังเป็นเหล็กทั้งคัน มาเป็นรถสมัยใหม่ที่มีส่วนประกอบของคาร์บอนไฟเบอร์ ซึ่งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนี้เองที่นำเรามาสู่ตัวเต็งอันดับหนึ่งในครั้งนี้ นั่นก็คือปืนใหญ่ M777 ของบริษัท BAE Systems จากอังกฤษ ที่กองทัพบกแสดงความสนใจอย่างชัดเจนในงาน Defense and Security ที่ผ่านมาเลย มีแผนจะจัดหาล็อตแรก 6 กระบอกในปี 2569 ซึ่งสเปคของมันนี่น่าทึ่งมากค่ะ โดยเฉพาะเรื่องน้ำหนักที่เบาแค่ 4.2 ตันเท่านั้นเองค่ะ
ซึ่งตัวเลข 4.2 ตันเนี่ยแหละครับ ที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย แต่สเปคของ M777 ไม่ได้มีดีแค่น้ำหนักเบานะครับ ระบบที่ติดมากับปืนก็เป็นอีกเรื่องที่ต้องพูดถึง
ใช่เลยค่ะ เรื่องระยะยิงก็ไกลถึง 40 กิโลเมตร เมื่อใช้กับกระสุนพิเศษอย่าง XM9L82 Excalibur แต่จุดที่คิดว่าน่าสนใจจริง ๆ คือสิ่งที่ข้อมูลระบุว่าเป็นระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัล ที่ช่วยให้เล็งเป้าได้เร็วและแม่นยำขึ้นมาก
ตรงนี้เราทุบเจาะลึกลงไปอีกนิดครับ คำว่าเร็วและแม่นยำเนี่ย ความหมายมันมากกว่าแค่ยิงโดนเป้า ที่จริงแล้วมันเชื่อมโยงกับหัวใจของยุทธวิธีปืนใหญ่สมัยใหม่เลย นั่นก็คือการอยู่รอดในสนามรบครับ คือตอนนี้การอยู่รอดของหน่วยปืนใหญ่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามีเกราะหนาแค่ไหนแล้ว แต่อยู่ที่ว่าคุณจะหายตัวไปจากตรงนั้นได้เร็วแค่ไหนต่างหาก ซึ่งระบบดิจิตอลนี่แหละครับ ที่ทำให้ทุกอย่างมันเร็วขึ้น ตั้งแต่รับพิกัดเป้าหมาย คำนวณมุมยิง จนถึงปรับปืนให้พร้อมยิงทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลาไม่กี่วินาที
หมายความว่าพอมีระบบดิจิตอลเข้ามาช่วย มันลดขั้นตอนที่ต้องทำด้วยมือลงไปเยอะมากเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับ มันคือการเปิดฉากยิงชุดแรกออกไป แล้วรีบเก็บปืนพับฐานเคลื่อนย้ายออกจากตำแหน่งเดิมให้เร็วที่สุด หรือที่ในวงการทหารเขาเรียกว่า shoot and scoot นะครับ
ยิงแล้วย้าย
ใช่ครับ ยิงแล้วย้าย เพราะทันทีที่คุณยิงออกไปเนี่ย เรดาร์ของฝ่ายตรงข้ามก็จะคำนวณย้อนกลับมาหาตำแหน่งของคุณได้ในเวลาไม่ถึงนาที ผู้ชนะคือคนที่ไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว ตอนที่กระสุนสวนกลับมาถึง ดังนั้นระบบดิจิทัลของ M777 จึงไม่ใช่แค่เครื่องมือช่วยยิง แต่มันคือเครื่องมือเพื่อการเอาชีวิตรอดโดยตรงเลยครับ
โอ้โห พออธิบายแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนเกมจริง ๆ แล้วกระสุนพิเศษ Excalibur ที่ว่าล่ะคะ ความแม่นยำสูงของมันสำคัญยังไงในสนามรบจริง
สำคัญมากครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ปืนใหญ่แบบดั้งเดิมเนี่ย เวลาจะยิงทำลายเป้าหมายหนึ่งจุด เช่น รถถังหรือบังเกอร์ อาจจะต้องยิงกระสุนเป็น 10 10 นัดเลย เพื่อให้แน่ใจว่าจะมีอย่างน้อยสักนัดที่โดนเป้า หรือที่เรียกว่าการยิงครอบคลุมพื้นที่
อ๋อ
แต่กระสุนนำวิถีอย่าง Excalibur ที่ใช้ GPS นำทาง สามารถทำงานนั้นให้สำเร็จได้ด้วยกระสุนแค่นัดเดียว ผลที่ตามมาคืออะไร 1 คือคุณต้องการกระสุนน้อยลงมากในการทำภารกิจเดิม ซึ่งหมายถึงภาระด้านโลจิสติกที่ลดลงมหาศาล 2 คือคุณใช้เวลาในการยิงน้อยลง ก็หมายถึงคุณใช้เวลาอยู่ในตำแหน่งที่เสี่ยงน้อยลงไปด้วย มันคือการปฏิวัติประสิทธิภาพและความปลอดภัยไปพร้อม ๆ กันเลยครับ
ไม่ใช่แค่ปืนที่ฉลาดขึ้น แต่กระสุนก็ฉลาดขึ้นด้วย เป็นระบบที่ทำงานคู่กันเลยนะคะ แล้วในแง่ความน่าเชื่อถือล่ะคะ M777 นี่ถือว่าเป็นของใหม่ที่ยังไม่เคยมีใครใช้หรือเปล่า
ตรงกันข้ามเลยครับ นี่คือหนึ่งในจุดแข็งที่สุดของ M777 เลย มันไม่ใช่ของเล่นใหม่แกะกล่อง แต่เป็นระบบที่ผ่านการพิสูจน์ในสนามรบจริงมาแล้วอย่างโชกโชน ทั้งในอิรักและอัฟกานิสถาน มีประจำการอยู่ทั่วโลกกว่าพันกระบอก ในหลายประเทศที่เป็นพันธมิตรกันอย่างสหรัฐอเมริกา อังกฤษ ออสเตรเลีย แคนาดา อินเดีย
อือหือ
ซึ่งการที่มีผู้ใช้เยอะก็หมายถึง Ecosystem ของมันแข็งแกร่ง ทั้งเรื่องอะไหล่ องค์ความรู้ในการซ่อมบำรุง มันคือมาตรฐานของปืนใหญ่เบาระดับโลกในยุคนี้ไปแล้วครับ
พอพูดถึงมาตรฐานโลกแล้ว มาเจาะลึกเรื่องที่ทำให้มันเป็นที่ยอมรับกันดีกว่า นั่นคือความคล่องตัวในการเคลื่อนย้าย ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนเกมที่แท้จริง ในข้อมูลบอกว่ามันเบาขนาดที่รถบรรทุก4คูณ4ขนาด 2.5 ตันก็ลากได้สบายๆ แต่ที่คิดว่าว้าวที่สุดคือ ความสามารถในการขนส่งทางอากาศค่ะ คือเครื่องบิน C-130 ที่กองทัพอากาศเรามีอยู่ สามารถบรรทุก M777 ได้ถึง 2 กระบอกในเที่ยวเดียว เทียบกับ M198 รุ่นเก่าที่ได้แค่กระบอกเดียว นี่มันคือการเพิ่มกำลังรบได้เท่าตัวในการส่งกำลังทางอากาศครั้งเดียวเลยนะ
มันคือการเพิ่มศักยภาพในการวางกำลังรวดเร็ว หรือ rapid deployment อย่างมหาศาลเลยครับ แต่ผมอยากจะชวนมองอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ความสามารถในการบรรทุกด้วย 430 เนี่ย น่าประทับใจมากในเชิงยุทธศาสตร์ แต่ถ้ามองในบริบทของประเทศไทย ความสามารถอีกอย่างหนึ่งอาจจะถูกใช้งานบ่อย และมีประโยชน์ในทางปฏิบัติมากกว่าด้วยซ้ำ
ความสามารถอะไรเหรอคะ
คือการลำเลียงแบบหิ้วใต้ท้องเครื่องด้วยเฮลิคอปเตอร์ครับ หรือที่เรียกว่า sling load ข้อมูลระบุชัดเจนว่าเฮลิคอปเตอร์ขนาดกลางอย่าง M17V5 ที่กองทัพบกเรามีประจำการอยู่แล้ว สามารถยก M777 ไปวางได้ทุกที่ที่เฮลิคอปเตอร์บินไปถึง ลองนึกภาพตามนะครับ ภูมิประเทศบ้านเรามีทั้งภูเขาสูงชันทางภาคเหนือ ป่าทึบทางตะวันตก ที่การสร้างถนนหรือใช้รถบรรทุกลากปืนใหญ่เข้าไปเป็นเรื่องยากมาก
ภาพที่เห็นในข่าวที่กองทัพอินเดียสาธิตการลำเลียง M777 ขึ้นไปบนเทือกเขาหิมาลัยลอยขึ้นมาเลยค่ะ
ภาพนั้นเลยครับ การมีความสามารถนี้มันเหมือนกับการปลดล็อกมิติใหม่ทางยุทธวิธีเลย เราสามารถวางหน่วยปืนใหญ่ไว้บนยอดเขาสูง เพื่อควบคุมพื้นที่ได้ในวงกว้าง หรือส่งเข้าไปในพื้นที่ป่าลึกได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องไปตัดถนนเข้าไปก่อน มันเป็นการใช้ภูมิประเทศให้เป็นประโยชน์อย่างเต็มที่ ซึ่งนี่อาจจะเป็นความสามารถที่พลิกเกมได้จริงๆสำหรับสถานการณ์ในบ้านเรา มากกว่าการขนส่งด้วยเครื่องบินลำเลียงขนาดใหญ่เสียอีกครับ
มุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะ คือฟีเจอร์ที่ดูเท่ที่สุด อาจจะไม่ใช่ฟีเจอร์ที่ได้ใช้บ่อยที่สุด แต่ความสามารถในการปรับตัวเข้ากับภูมิประเทศนี่แหละ คือหัวใจจริง ๆ
ถูกต้องครับ มันคือความยืดหยุ่นทางยุทธวิธีที่เงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้
แต่แน่นอนว่าการจัดซื้อครั้งนี้ไม่ได้มีแค่ M777 เป็นตัวเลือกเดียวแบบไร้คู่แข่งนะคะ เพราะในตลาดอาวุธยุคนี้ จีนก็ก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญเสมอ และสำหรับปืนใหญ่เบา 155 มิลลิเมตร ก็มีคู่แข่งโดยตรงคือ AH4 จากประเทศจีน
ซึ่งนี่ทำให้การตัดสินใจซับซ้อนขึ้นไปอีกขั้นเลยครับ
จากข้อมูลที่เรามี ถ้าดูแค่สเปคบนกระดาษต้องบอกว่า AH4 ทำการบ้านมาดีมาก หลายอย่างใกล้เคียงกันมากกับ M777 ทั้งเรื่องน้ำหนัก ระยะยิง แล้วก็วัตถุดิบที่ใช้ แต่จุดแข็งที่สุดที่ถูกพูดถึงอย่างชัดเจน และเป็นจุดขายสำคัญของอาวุธจากจีนเสมอ ก็คือราคาที่ถูกกว่าอย่างมีนัยสำคัญเลยค่ะ
นี่คือโจทย์คลาสสิกที่กองทัพทั่วโลกต้องเจอในยุคนี้เลยครับ คือการเลือกระหว่างเทคโนโลยีตะวันตกที่พิสูจน์ตัวเองแล้ว มีระบบนิเวศแข็งแกร่ง แต่มาพร้อมกับราคาที่สูงลิ่ว กับอีกทางหนึ่งเลือกหนึ่งจากจีนที่สเปคบนกระดาษดูดีมาก ในราคาที่เย้ายวนใจสุดๆ ซึ่งถ้าเราดูจากข้อมูลที่เรามีก็ต้องยอมรับว่าในแง่ประสิทธิภาพการใช้งานจริงของ AH4 นั้น เรายังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนพอที่จะเปรียบเทียบได้ มันยังไม่ผ่านการพิสูจน์ในสนามรบจริงในระดับกับ M777 ครับ
หมายความว่ามันคือความเสี่ยงอย่างหนึ่งเหรอคะ
มันคือการประเมินความเสี่ยงครับ นี่คือกลยุทธ์ของจีนในตลาดอาวุธเลย คือการนำเสนอเทคโนโลยีที่ดีพอใช้หรือ good enough ในราคาที่เปลี่ยนแปลงตลาดได้ พวกเขาอาจจะไม่ได้ตั้งเป้าว่าต้องดีที่สุดในทุกด้าน แต่เขาตั้งเป้าที่จะให้ศักยภาพสัก 80-90%ของคู่แข่ง ในราคาแค่ 50-60%
อ๋อ
ซึ่งสำหรับหลาย ๆ ประเทศนี่เป็นข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธเลยครับ การตัดสินใจจึงไม่ใช่แค่การดูสเปคกับราคา แต่ต้องมองไปถึงปัจจัยระยะยาวด้วย อย่างเช่น การบำรุงรักษา ความน่าเชื่อถือของอะไหล่ การอัปเกรดซอฟต์แวร์ในอนาคต และความเข้ากันได้กับระบบที่เรามีอยู่แล้ว
เป็นการชั่งน้ำหนักระหว่างของที่ชัวร์แต่แพง กับของที่คุ้มค่าแต่ต้องลุ้นสินะคะ และนอกเหนือจากเรื่องเทคนิคกับราคาแล้ว แหล่งข้อมูลที่เราดูมายังหยิบยกอีกประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากๆขึ้นมาด้วย นั่นคือบริบทแวดล้อมด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มีการตั้งข้อสังเกตในบทวิเคราะห์ว่า การตัดสินใจครั้งนี้อาจมีปัจจัยเรื่องการเมืองระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้อง
ประเด็นนี้ต้องคุยกันอย่างรอบคอบครับ เพราะมันอยู่นอกเหนือเอกสารสเปค แต่ก็เป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ในโลกของการจัดซื้ออาวุธ
ค่ะ บทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งตั้งข้อสังเกตไว้น่าสนใจว่า การที่ไทยอาจจะไม่ได้เลือกซื้ออาวุธจากค่ายตะวันตก ถึง M777 จะเป็นของอังกฤษ แต่รากฐานเทคโนโลยีก็เชื่อมโยงกับสหรัฐ อาจเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างที่เชื่อมโยงกับความรู้สึกที่ค้างคาใจในอดีต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกำแพงภาษี หรือบทบาทของสหรัฐในข้อพิพาทชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา
และนี่คือจุดที่การตัดสินใจมันย้ายจากห้องประชุมฝ่ายยุทธการไปสู่ห้องประชุมของฝ่ายนโยบายระดับสูงเลยครับ แน่นอนว่าในทางหลักการรัฐบาลก็จะยืนยันเสมอว่า เรื่องการค้า การเมืองและความมั่นคง เป็นคนละเรื่องกัน แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงแล้ว กระแสความรู้สึกของคนในชาติ หรือการวางตัวเชิงยุทธศาสตร์ มันเป็นปัจจัยที่มองไม่เห็น แต่มีอยู่จริง การตัดสินใจครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่คำถามว่า ปืนกระบอกไหนดีกว่ากัน แต่ยังอาจมีคำถามแฝงอยู่ด้วยว่า การซื้อจากใครจะส่งสารเชิงยุทธศาสตร์ที่เราต้องการจะส่งได้ดีที่สุดในเวลานี้ มันเป็นการคำนวณที่ซับซ้อนกว่านั้นมากครับ
เป็นประเด็นที่ทำให้การตัดสินใจครั้งนี้ลึกซึ้งกว่าที่คิดจริง ๆ ค่ะ เอาละค่ะ งั้นเรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันอีกครั้งดีกว่า วันนี้เราได้เห็นความพยายามของกองทัพบก ในการยกเครื่องกองกำลังปืนใหญ่ให้ทันสมัย คล่องตัวและอยู่รอดได้ในสนามรบยุคใหม่ ซึ่งมีทางเลือกสำคัญอยู่บนโต๊ะ เป็นการชั่งน้ำหนักระหว่าง M777 จากอังกฤษ ซึ่งเป็นของที่พิสูจน์ตัวเองแล้วทั่วโลก กับปืนใหญ่ AH4 จากจีน ที่มีสเปคบนกระดาษที่น่าสนใจในราคาที่ย่อมเยาวกว่ามาก
ถูกต้องครับ และการเลือกครั้งนี้มันจะส่งผลไปอีกหลายสิบปีข้างหน้า ไม่ใช่แค่เรื่องตัวปืน แต่ยังรวมถึงหลักนิยมในการฝึก ระบบการซ่อมบำรุงความเข้ากันได้กับยุทโธปกรณ์อื่น ๆ และที่สำคัญคือการวางตำแหน่งของไทยในสมดุลอำนาจของภูมิภาคนี้ด้วย การซื้อ M777 คือการเชื่อมต่อตัวเองเข้ากับเครือข่ายความมั่นคงของโลกตะวันตกอย่างเหนียวแน่นยิ่งขึ้น ส่วนการเลือก AH4 ก็อาจจะเป็นการแสดงออกถึงนโยบายที่ต้องการความยืดหยุ่น และเป็นอิสระในการสร้างสมดุลระหว่างมหาอำนาจ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ผู้มีอำนาจตัดสินใจต้องพิจารณาอย่างรอบด้านที่สุดครับ
และเพื่อเป็นการทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดกันต่อนะคะ นอกเหนือจากการเปรียบเทียบสเปคและราคาแล้ว ปัจจัยอะไรอีกบ้างที่กองทัพอาจต้องพิจารณาในการเลือกระหว่างระบบอาวุธที่ผ่านการพิสูจน์ในสนามรบจริง กับระบบที่ใหม่กว่าและมีราคาที่น่าดึงดูดใจ อะไรคือความเสี่ยงและผลตอบแทนที่มองไม่เห็นในการตัดสินใจครั้งนี้คะ มันเป็นการเลือกระหว่างการบูรณาการเข้ากับเครือข่ายทางทหารระดับโลกที่มั่นคง กับการแสวงหาความเป็นอิสระทางยุทธศาสตร์ในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่า อะไรคือต้นทุนที่แท้จริงของแต่ละเส้นทางกันแน่คะ